ยินดีต้อนรับเข้าสู่กลุ่ม PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Smart and Fun with English ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนเทศบาล 1 ขจรเนติยุทธค่ะ สมาชิกกลุ่ม Smart and Fun with English คุณครูธิดารัตน์ วุฒิศิวาชาติกุล คุณครูมาริวัน ราชมาจักร คุณครูกมลชนก มาสืบชาติ คุณครูศิวพร ศรีคราม และคุณครูณที ศรีแย้ม ที่มาและความสำคัญ ที่มาและความสำคัญ นักเรียนอ่านคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษได้ไม่ดีเท่าที่ควร นักเรียนขาดพื้นฐานคำศัพท์ที่มากพอต่อการอ่านประโยคภาษาอังกฤษ นักเรียนรู้จักคำศัพท์ไม่มากพอในการเรียน ส่งผลให้การอ่านไม่ต่อเนื่อง เป็นไปอย่างล่าช้า และนักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน ควรเพิ่มกิจกรรมในการเรียนการสอน ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติมากขึ้น วัตถุประสงค์หรือการพัฒนาในการแก้ปัญหาของกลุ่ม เพื่อแก้ปัญหานักเรียนขาดทักษะในการอ่านคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษตามรูปแบบการสอน 3P Plus
รูปแบบการสอนอ่านภาษาอังกฤษเพื่อความเข้าใจด้วยรูปแบบ 3P+ นะครับ ในขั้นตอนที่1นะครับก็เป็นขั้นเตรียม preparation นะครับโดยประกอบไปด้วย brain break นะครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้สมองนะครับได้ทำงานประสานกันและเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ของสมองให้ดีขึ้น ก็ phonics drills นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้ผู้เรียนได้ออกเสียงนะครับในการใช้ phonics ได้เป็นการฝึกนะครับการออกเสียงให้ได้มากขึ้นนะครับและมีประสิทธิภาพ ต่อมาเป็น quiz before reading นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นการที่จะดึงกระตุ้นความสนใจและดึงความรู้เดิมนะครับเชื่อมโยงความรู้เดิมที่นักเรียนมีอยู่ โดยใช้คำถามเป็นการกระตุ้นนะครับ ต่อมาก็คือเป็น vocabulary ครับเป็นคำศัพท์นะครับ เตรียมคำศัพท์เพื่อจะพร้อมในการอ่าน ต่อมาในขั้นที่2นะครับเป็นการฝึกปฏิบัตินะครับเป็น practice นะครับก็ประกอบไปด้วย 2 ส่วนเป็น grammatical drills นะครับเป็นการฝึกด้านไวยากรณ์ซึ่งจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถใช้ไวยากรณ์และมองเห็นโครงสร้างทางภาษานะครับ แล้วสามารถใช้ภาษาให้ถูกต้องนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเป็น reading comprehension นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้ผู้เรียนอ่านเนื้อเรื่องเพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ต่อมาขั้นที่3นะครับเป็นขั้นนำไปใช้เป็น productions นะครับก็เป็นขั้นตอนที่ให้ผู้เรียนเนี่ย นำความรู้ไปใช้นะครับในการ อ่านเนื้อเรื่องเพื่อทำแบบฝึกหัดหลังการอ่านนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ในหลายรูปแบบนะครับเช่นเป็น แบบฝึกหัดนะครับที่เราเรียกว่า exercise นะครับหรือจะใช้ word wall นะครับหรือใช้ live worksheet หรือเป็น Google Form นะครับมาใช้ในการทดสอบหรือเป็นแบบฝึกหัดหลังการอ่าน ในขั้นที่เป็นขั้น plus นะครับก็จะประกอบไปด้วย thinking tools นะครับก็เป็น เครื่องมือที่นำมาใช้ให้ผู้เรียนมีการวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับ ใช้ระบบการคิดนะครับไม่ว่าจะเป็น mind mapping diagram นะครับ และหลายๆ รูปแบบที่มีอยู่ในการใช้ใน thinking tools ต่อมาก็เป็น presentation นะครับว่าผู้เรียนสามารถนำเสนอผลงานนะครับซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับหรือทำเป็น PowerPoint หรือทำเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็น Digital Literacy นะครับก็เป็นการนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้งานนะครับเพื่อให้เด็กสามารถที่จะ ใช้ในเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในการนำเสนอผลงานหรือในการแสดงถึงความรู้ความเข้าใจที่นักเรียนมีอยู่ นะครับนี่เป็นโมเดลของ 3P Plus นะครับในการสอนภาษาอังกฤษนะครับซึ่งจะเป็นรูปแบบโมเดลทั้ง 3 ขั้นนะครับ P ที่ 1 P ที่ 2 P ที่ 3 และขั้น plus นะครับก็เป็นการประกอบกันทั้งหมดนะครับผม
สำหรับวิธีการดำเนินงาน มีกลุ่มตัวอย่างดังนี้ค่ะ นักเรียนชั้นป 2/4 จำนวน 30 คน นักเรียนชั้นป 3/1 จำนวน 27 คน นักเรียนชั้นป 5/2 จำนวน 35 คน นักเรียนชั้นป 6/2 จำนวน 30 คน และนักเรียนชั้นม 3/1 จำนวน 28 คน รวมทั้งหมด 150 คนค่ะ การสร้างเครื่องมือ เราใช้แผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการสอน 3P+ การวิเคราะห์หรือการวัดและประเมินผล ใช้แบบทดสอบ หรือแบบประเมินการอ่านประจำเดือน ส่วนเกณฑ์การประเมิน ระดับคุณภาพแบ่งออกเป็น 4 ระดับดังนี้ คะแนน 9-10 ระดับดีมาก คะแนน 7-8 ระดับดี คะแนน 5-6 ระดับพอใช้ และคะแนน 0-4 ควรปรับปรุง และนี่คือตัวอย่างแผนการสอนนะคะ ต่อไปเป็น Model Teacher และ Buddy Teacher ค่ะ ทางซ้ายมือนะคะ เป็นคุณครูณทีศรีแย้ม และคุณครูธิดารัตน์พุทธิศิวชาติกุล ส่วนทางขวาเป็นคุณครูศิวพรศรีคราม คุณครูกมลชนกมาสืบชาติ และคุณครูมาริวันราชมาจักรค่ะ ประเด็นการสะท้อนผลการสอน การฝึกปฏิบัติหรือกิจกรรม 1. ประเด็นด้านผู้เรียน 2. ประเด็นด้านกิจกรรม 3. ประเด็นด้านครู 4. ประเด็นด้านสื่อการสอน และ 5. ประเด็นด้านบรรยากาศการสอน สำหรับประเด็นด้านผู้เรียน 1. ในการจัดกิจกรรมโดยใช้รูปแบบการสอน 3P+ นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์และประโยคได้ดีขึ้น 2. นักเรียนสามารถอ่านเนื้อเรื่องหรือบทความสั้นๆ เพื่อความเข้าใจได้ 3. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การประเมินการอ่านภาษาอังกฤษที่สูงขึ้น และ 4. ผู้เรียนมีความสนใจสนุกสนานในการเรียนวิชาภาษาอังกฤษมากขึ้น ประเด็นด้านกิจกรรม 1. การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ยึดตามรูปแบบการสอน 3P+ 2. กิจกรรมการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน ผู้เรียนมีความสนใจ กระตือรือร้น สนุกสนาน พร้อมที่จะรับการเรียนรู้ 3. กิจกรรมการเรียนรู้การฝึกปฏิบัติ สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ 4. กิจกรรมนำความรู้ไปใช้ ทำให้ผู้เรียนสรุปความรู้และสามารถนำความรู้ไปตอบคำถามหรือสร้างประโยคใหม่ๆได้ และสุดท้าย 5. การนำเสนอความรู้ การสร้างความคิด และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการนำเสนอต่อไปค่ะ ประเด็นด้านครู 1. ครูผู้สอนคิดค้นริเริ่ม การจัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อกระตุ้นผู้เรียนให้เกิดการเรียนรู้ 2. ครูผู้สอนมีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนการนำเสนอ การเรียนรู้ให้กับผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และ 3. ครูผู้สอนมีการเสริมแรงผู้เรียนและชื่นชมผู้เรียน ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนรู้เป็นไปได้ด้วยดี ประเด็นด้านสื่อการสอน 1. สื่อการสอนมีความเหมาะสมกับระดับผู้เรียน ตัวอักษรมีความชัดเจน มีรูปภาพประกอบสวยงาม ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจที่จะเรียนรู้ 2. สื่อการสอนมีความสนุกสนาน เร้าใจ กระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ดี 3. สื่อการสอนมีขนาดที่เหมาะสมต่อการใช้งานทั้งในและนอกห้องเรียน และ 4. การผลิตสื่อการสอนสามารถหาใช้วัสดุและอุปกรณ์ที่หาได้ง่าย ประหยัด และนำไปประยุกต์ใช้ได้ในหลากหลายกิจกรรม ภาพแสดงการใช้สื่อการสอนต่างๆ ประเด็นด้านบรรยากาศการสอน 1. ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมและแสดงออกอย่างมีความสุข 2. ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมเชิงบวก 3. ผู้เรียนให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมมีความสนุกสนาน และ 4. ผู้เรียนนำเสนอผลงานของตนเองได้อย่างภาคภูมิใจ
สำหรับอันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศการสอนของห้องต่างๆนะคะ ก็จะมีการใช้สื่อการสอนอย่างหลากหลาย จุดแข็งและจุดอ่อนของการสอน จุดแข็ง 1. สื่อการสอนทันสมัย มีสีสันสวยงาม สามารถเห็นได้ชัดเจน 2. การจัดการเรียนการสอนสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ 3. สื่อการสอนสอดคล้องกับเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ 4. ผู้เรียนสามารถเรียนรู้จากสื่อได้อย่างรวดเร็ว ส่วนจุดอ่อน ผู้เรียนบางคนไม่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรม เนื่องจากไม่รู้คำศัพท์ และไม่สามารถอ่านคำศัพท์ ประโยคภาษาอังกฤษได้ ทำให้การจัดกิจกรรมบางช่วงล่าช้าและไม่ต่อเนื่อง สำหรับอันนี้นะคะจะเป็นตัวอย่างการประเมินทักษะการอ่านนะคะ นี่คือภาพบรรยากาศนะคะ การประเมินทักษะการอ่าน
แซนด์วิช
ต่อไปนะคะจะเป็นผลการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษนะคะสำหรับชั้นป .2/4 นะคะ โดยครูกมลชนกมาสืบชาตินะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ประเมินการอ่านครั้งที่ 1 นะคะ ได้ร้อยละ 67.70 ครั้งที่ 2 ได้ร้อยละ 77.00 นะคะ มีการเพิ่มขึ้นร้อยละ 9.30 และผลการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/1 โดยครูมริวรรณราชมาจักรนะคะ ประเมินครั้งที่ 1 ได้ร้อยละ 50.54 ครั้งที่ 2 ได้ร้อยละ 56.31 เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.77 ค่ะ ผลการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปี 5/2 นะคะ โดยครูศิวพรศรีคราม ครั้งที่ 1 ได้ร้อยละ 70.31 ครั้งที่ 2 ได้ร้อยละ 95.80 เพิ่มขึ้นร้อยละ 25.49 ค่ะ ผลการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 นะคะ โดยครูธิดารัตน์ วุฒิศิวชาติกุล ครั้งที่ 1 ได้ร้อยละ 50.38 ครั้งที่ 2 ได้ร้อยละ 65.75 โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 15.37 ค่ะ และผลการประเมินทักษะการอ่านภาษาอังกฤษของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โดยคุณนทีศรีแย้ม ครั้งที่ 1 ร้อยละ 70.53 ครั้งที่ 2 ร้อยละ 84.13 โดยเพิ่มขึ้นร้อยละ 13.60 ค่ะ
แนวทางการปรับปรุง การต่อยอดไปสู่การวิจัยหรือนวัตกรรม ควรพัฒนาผู้เรียนกลุ่มอ่อนให้มีพื้นฐานเรื่องการเรียนรู้ตัวอักษรและออกเสียงพยัญชนะให้มีความแม่นยำ เพื่อที่จะสามารถต่อยอดการอ่านคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษอย่างถูกต้อง ผ่านกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เช่น เกม เพลง นิทาน หรือชิ้นงานศิลปะ โดยใช้วิธีการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคลเข้ามาช่วย และจัดกลุ่มผู้เรียนเพื่อนำมาพัฒนาให้ตรงกับปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนใหญ่ผู้เรียนยังประสบปัญหาเรื่องการอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่ถูกต้อง และการบอกความหมายของคำศัพท์ ส่งผลให้ไม่สามารถอ่านออกเสียงประโยคได้อย่างคล่อง และแปลความหมายที่ถูกต้องได้ ดังนั้นควรศึกษาหาข้อมูล เทคนิค หรือกลยุทธ์ในการสอนที่จะเข้ามาช่วย เช่น เกม ที่ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม โดยเน้นทักษะการอ่าน การสื่อสาร หรือนิทานที่เสริมสร้างจินตนาการผู้เรียน ให้ได้มีทักษะด้านการอ่านอย่างคล่องแคล่ว ซึ่งถือเป็นแนวทางในการแก้ปัญหาและแนวทางในการทำวิจัยต่อไป แนวทางไปสู่การทำวิจัยของกลุ่มเรานะคะ ชื่อวิจัยคือ การพัฒนาชุดเกมบิงโก เพื่อแก้ไขปัญหานักเรียนขาดทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนตามรูปแบบการสอน 3P+ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อแก้ปัญหานักเรียนขาดทักษะการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ
สรุปจำนวนชั่วโมง PLC กลุ่ม Smart and Fun with English รวมทั้งหมด 39 ชั่วโมง ภาคเรียนที่ 1 จำนวน 24 ชั่วโมง ครั้งที่ 1 ถึง 12 สมาชิกร่วมกันค้นคว้าหาปัญหา วิเคราะห์สาเหตุ ทางเทคนิคการสอนและทฤษฎีการศึกษา มาสร้างเครื่องมือในการแก้ปัญหาของนักเรียน ในภาคเรียนที่ 2 จำนวน 15 ชั่วโมง ครั้งที่ 13 ถึง 17 ดำเนินการตามวงรอบทั้งหมด และชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ AAR รวมปีการศึกษา 4 วงรอบ ภาพบรรยากาศการประชุมเสวนา ภาพบรรยากาศการประชุมเสวนาออนไลน์ กับผู้เชี่ยวชาญ ภาพบรรยากาศการสังเกตการสอน นักเรียนชั้นป 2/4 นักเรียนชั้นป 3/1 นักเรียนชั้นป 5/2 นักเรียนชั้นป 6/2 นักเรียนชั้นม 3/1 พี่เลี้ยงและผู้เชี่ยวชาญกลุ่ม 1. คุณครูอะตอม นางสาวนันนิชาดิษฐพานิช ครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ 2. ผู้เชี่ยวชาญ นางสาวกมลทัศน์ชาวนา ตำแหน่งอาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมงคลตะวันออก วิทยาเขตอุเทนถวาย ตัวอย่างการใช้กิจกรรมการสอนในขั้น plus การนำเสนอผลงานโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ลิเทอราซี
Where's Arthur?
He's in his bedroom.
What's he doing?
Here comes my brother Jack. Jack, this is Laura.
He is doing his homework.
Hi Laura, sorry I can't talk.
He usually does
I'm in a hurry.
his homework.
กลุ่ม Smart and Fun with English ออกแบบให้ชุดเพื่อนเรียนการสอน
ขอบคุณค่ะ